ใช่ อ๋อ
นักข่าวครับพี่
ตอนนี้เราดำเนินการไปยังไงบ้างนะครับ
ครับก็ในส่วนของคดีตอนนี้เราก็รับคำร้องทุกข์เพื่อดำเนินคดีนะครับ ก็เป็น2คดีนะครับ คดีแรกก็เป็นคดีที่ทางแม่ของผู้เสียหาย ของเด็กนะครับ มาแล้วก็ กล่าวหาอันนี้กล่าวหาท่านผอ.นะครับในเรื่องข้อหากระทำชำเราและพรากผู้เยาว์ซึ่งในส่วนนี้ก็ต้องบอกว่าก็ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝั่งนะครับ เราก็เป็นระบบกล่าวหาแล้วก็ดำเนินการ รับคำร้องทุกข์สอบปากคำส่งเด็กไปตรวจ แล้วก็ในส่วนของเด็กเนี่ยก็จะต้องรอสหวิชาชีพ ซึ่งตอนนี้เราก็ทำหนังสือประสานทางสหวิชาชีพ ซึ่งประกอบไปด้วยอัยการนักจิตหรือนักสังคม แล้วก็เด็กที่ผู้ที่เด็กไว้วางใจนะครับ ซึ่งถ้าพร้อมก็เร่งรัดแล้วว่าจะให้ดำเนินการโดยเร็วที่สุดนะครับ พร้อมก็จะนัดสอบปากคำของเด็กอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มีพยานหลักฐานต่างๆ ที่ทางผู้เสียหายมีก็เราบอกให้นำมาส่งมอบให้กับทางพนักงานสอบสวนนะครับ เราก็ได้ดำเนินการนะครับ ก็ในกระบวนการขั้นตอนนี้ถ้าพอมีพยานหลักฐานเพียงพออันดับแรกก็จะ ออกหมายเรียกนะครับ ไปถ้าไม่มาก็ต้องออกหมายจับนะครับ
แล้วก็อีก
ส่วนคดีที่2ก็จะมีเรื่องของคดีอาวุธปืนเมื่อวานนะครับ ซึ่งเรื่องอาวุธปืนตอนนี้ตรวจสอบเบื้องต้นก็เป็นเรื่อง เป็นปืนที่มีทะเบียนนะครับ เท่าที่ทราบก็เป็นของท่าน ผู้อำนวยการเองนะครับ เป็นปืนครับ ก็เดี๋ยวใช้ระบบกล่าวหาเหมือนกันโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นคนกล่าวหา เพราะว่าปืนเนี่ยเราได้หลังจากที่เกิดเหตุไปแล้วนะครับ เป็นท่านรองผอ.เอามาส่งให้เราก็สอบปากคำผู้ที่รู้เห็นแล้วอาจจะคลิปเอาประกอบก็ดำเนินการได้แล้วนะครับ
สำหรับเรื่องคลิปอะครับที่มีการ แชร์ในโซเชียลครับ
ครับ
ทางครอบครัวหรือว่าทางตำรวจได้ถามเด็กหรือว่าถามครอบครัวหรือยังครับว่าเป็นดังที่ว่าเขาแชร์กันไหม
เท่าที่ได้สอบถามไปนะครับเขาก็ยืนยันว่าไม่เคยถ่ายคลิปนะครับไม่เคยถ่ายคลิปเพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้เนี่ยก็ฝากไปด้วยดีกว่าฝากเป็นประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับว่าจริงหรือไม่จริงโดยเฉพาะถ้าไม่จริงการที่นำข้อความที่ปรากฏในข่าวไปประกอบนะครับผู้ที่นำเข้าในเรื่องของ ลักษณะสื่อโซเชียลอย่างนี้ครับก็จะถูกดำเนินคดีได้ในข้อหานำเข้า สิ่งที่ไม่ถูกต้องในพรบคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งโทษค่อนข้างจะสูงนะครับก็ฝากแชร์คนที่จะแชร์จะอะไรก็ต้องนึกถึงประการนี้ให้ดีนะครับก็ขณะนี้ทาง ตำรวจก็มีกองบัญชาการไซเบอร์ที่เขารับผิดชอบเขาสามารถตรวจสอบต้นทางปลายทางอะไรได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังครับและอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเป็นความเสียหายต่อตัวผู้เสียหายด้วยแล้วเขาก็มีสิทธิ์ที่จะดำเนินคดีในข้อหา
ตอนนี้
ที่ทำให้เขาเสื่อมเสียได้ด้วยนะครับ
โอเค